สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ไม่รับงานคู่เอ ไชยา บ้านแอน มิตรชัย เคลียร์ปมเอ ไชยา ไม่รับงานคู่ ออกมาแจ้งชัดแล้วครับสำหรับแอน มิตรชัย หลังถูกถามเข้ามาเยอะ เกี่ยวกับเรื่องของการกลับมาร่วมงานกับคู่ลิเกเดินสายเอ ไชยา ซึ่งเรียกได้ว่าแฟนๆนั้นก็เศร้าใจเลยทีเดียว แต่ก็เข้าใจได้เมื่อเธอออกมาอธิบายเพิ่มเติม เพราะเหตุผลนี้ และยังอยู่ในความคิดถึงของแฟนๆลิเกเสมอสำหรับคู่ลิเกดังพี่น้องอย่างเอ ไชยาและแอน มิตรชัย ที่ถือเป็นตำนานหน้าหนึ่งของวงการลิเกไทย ที่โด่งดังและถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าทั้งคู่นั้นจะเดินทางในสายงานตามความฝันของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เหล่าแม่ยกก็ยังคงมีความหวังว่าจะเห็นพี่น้องคู่นี้กลับมาร่วมงานเดินสายให้ได้เห็นฝีไม้ลายมือกันอีก และล่าสุดนั้นแอน มิตรชัยก็ได้ออกมาเปิดใจและอัปเดตเรื่องราวในปัจจุบันของตนเอง ซึ่งออกมาพูดถึงในหลากหลายประเด็น หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการหวนกลับมาร่วมงานแสดงลิเกกับเอ ไชยาด้วยนั่นเอง ซึ่งเธอนั้นก็เปิดใจแบบชัดเจน โดยบางช่วงบางตอนนั้นแอน มิตรชัยได้ออกมาชี้แจง โดยได้ระบุเนื้อหาหลังมีคำถามว่ายังแสดงลิเกอยู่ไหม ซึ่งแอนนั้นตอบว่าแอนแสดงเฉพาะลิเก The Musical ปีละครั้ง หรืองานที่มีการจองคิวเอาไว้ล่วงหน้า และยังรับงานอยู่บ้าง แต่ตอนนี้ทางผู้จัดการว่าจะพยายามรับสักเดือนละงานก่อน และดูความพร้อมของตัวเอง และเรื่องคิวเป็นหลัก ซึ่งตอนนี้ทำลิเกเด็กของน้องเบสลูกชาย คณะอารยะ นารายัน และลิเกในอดีตก็คือไชยาและแอน มิตรชัย ซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้ว เราก็ต่างคนต่างรับงานกันมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าการทำลิเกมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ และช่วงหลังนั้นแอนมีปัญหาสุขภาพ จึงได้ลดการเดินสายลง ซึ่งแอน มิตรชัยนั้นได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่าปล.หลายท่านจะได้ไม่สับสนและเข้าใจว่ายังร่วมงานกันอยู่ ไม่ได้รับแล้วนะคะ แอนยังเคารพรักพี่เอ ไชยาในฐานะพี่ชายเสมอ ขอขอบคุณข่าวจาก Social News Update ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ